สามีเจ๊หมูนางบ่นๆนะคะว่าเจ๊หมูเนี่ยอ้วนขึ้น แต่ดูแต่ละเมนูที่นางทำให้เจ๊หมูกินสิ อย่างวันนี้นางทำสามชั้นทอด มันเยอะๆนัวๆมาก ก็ถูกใจเจ๊หมูมากเลยจ้ะ หมูสามชั้นนุ่มๆทอดกับกรอบๆหมักแบบอร่อยกลมกล่อมน้ำหนักขึ้นก็ไม่สนละ เราไปดูนางทำที่ครัวกันดีกว่า เริ่มจากนำพริกไทยเม็ดใส่ลงในครก ใช้สากบดๆวนๆให้พอหยาบ จากนั้นตามด้วยกระเทียม และก็รากผักชีค่ะใส่ลงไป โขลกรวมกันต่ออีกสักเล็กน้อย ให้พอหยาบนะ เรียบร้อยแล้วค่ะสามเกลอของเรา จากนั้นใส่สามชั้นลงในชาม ปรุงรสด้วยน้ำปลา สามเกลอ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ แล้วค่อยๆใช้มือขยำให้เครื่องปรุงละลาย ใส่ถุงมือด้วยนะ ผสมเข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปได้เลย จะใส่แบ่งเป็นสองรอบนะคะ แป้งจะได้ละลายเคลือบกับหมูของเราได้ดีเลย ขยำไปเลยค่ะ แล้วตามด้วยแป้งอีกส่วนหนึ่ง ขยำต่อให้เข้ากันดี เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ขยำอีกสักรอบก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทอดได้เลยค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะแบบท่วมๆเลยนะ แล้วค่อยๆใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปได้เลย ทีละชิ้นเลยค่ะ หมูชิ้นใหญ่มาก ใส่ไปไม่กี่ชิ้นก็ล้นกระทะแล้วค่ะ ทอดให้เริ่มสุก ให้สีของน้องเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีสวยน่าทานมากขึ้นนะ คอยพลิกกลับด้านด้วยนะคะทุกคน ให้สุกทั่วกัน ได้ที่แล้วก็ยกขึ้นมาพักในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำพอดีใจได้เลยจ้ะ หั่นไปเลยค่ะ โอ้โห เสียงกรอบมาก ดูสิหอมน่าอร่อยมากเลยนะ น้ำลายสอไม่ไหวแล้วค่ะ หั่นครบแล้วก็นำไปพักไว้ใส่จานรอได้เลยค่ะ เราไปทำน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆกันต่อเหรอ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ตามด้วยน้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำตาลปี๊บ ใส่ลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ให้น้ำตาลพอละลายเข้ากันดีเลยนะ ต่อมาก็ใส่หอมแดงซอย ผักชีฝรั่ง คนให้เข้ากันอีกรอบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มของเรา เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้ะ กับเมนูสามชั้นทอดน้ำปลา เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ กรอบนอกนุ่มในมาก รสชาติเครื่องหมักกลมกล่อมเข้าเนื้อ จิ้มกับน้ำจิ้มก็คือฉ่ำมาก ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินหรือทำขายก็ได้นะคะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ